หนูจะเปื่อนหมดเลย เดี๋ยวตัวหน่อย ไป
พัวไผแหละ
อย่างนี้เลยจ้ะ
พัวไผเบาเบิ่ง
แจ็ค
เบาเบิ่งพัวไผ
สร้างกันดิ
พัวไผเนาะ
ช่าง
สร้างเฮ้
ยามหมูกินบ่กิน
ย ยำเล็กแม่ง
โอ้ ป้าบ่ได้ไปนี่นี่จิกเหรอ
ทางอย่างเนี่ยมันเละ
เออ ป้าทุกคน มีคนรถหล่มเบ้ อู้มีคนหน่อยอีกด้วยฮะอยู่ในอันนั้นน้ำพ่นค่ะ คนทางป้าที่ตัว
คนหน่อยนะพี่
อันนี้ทางดังตะเจียทางดังเลย
โอ้
ขาเด็กหน่อยได้ค่ะ เออ
ไปยัง
ไปกลางน้ำซุปคนเหรอเออไปน้ำซุปคน โอ้ จะอีต้น
ไม่เลย
โอ้ยตกใจ แต่อีต้นแล้วเฮ้ย ป้าทางนี้เดะบ่เดะ
ลูกหน่อยได้บ่ได้เจ็บบ่
ทางนั้นจังหวะโอ้ย
โอ้โห
ทางไง หนูจะเปื่อนหมดเลย เดี๋ยวอีตัวหน่อย ไป อีตัวหน่อยขาลงแรง
คนหมก
โอ้ตกใจเลย ทางเปื้อนเปื้อนทุกคนบ่นี้ขนาดเจ้าขี้ดินเนี้ยมาใส่เนาะ เป็นอยู่ <laughs> เพิ่นก็สร้างเสียขี้ดินเนี้ยมาใส่นะคนทุกคนเอ้ย
อ๋อบอลมัน
มันเป็นดุม
เอามัน
เขาก็เอาขี้ดินมาใส่
บอลมัน
เนี่ยฝน
ต้นลูกหน่อยทั้งล่างล็อกกัน
อืม
อาจจะเจ็บอยู่แล้ว
ขนม
ว่าเราลง ทางทาง
ขนม ที่ว่าทางหางทางไหนก็เต็มเบิดจักลงทางไหนเขาก็ยังบ่ฮู้นะ อีตัวเออปลอดภัยปลอดภัยทุกคน สบายดีเด้อทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางสิกลับเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิไป เอา ถือกวางอีกแล้วทุกคนนานที่สี่เด้อ
ปิดก่อน
ผู้แลทาง
ตอนนี้ก็ออกมาจาก ขอบเขตของเมืองเชียงขวางมาเป็นว่า
ไปสมบูรณ์
เข้าสู่ ไซสมบูรณ์พี่น้อง เป็นเมืองเป็นแขวงที่ เฮาสิไปในมื้อนี้แหละเฮาสิไป รักเศร้าเนาะ
อ๋อ
เมืองเวียงทอง
หอนก็รักสาว 200
280 กิโลพี่น้อง
ก็เลิกนะ
บ่ฮู้คือกันเนาะถ้าบ่ฮอดเฮาก็ไปฮอดแต่เวียงทอง
ขอสุขกินรวดก่อนทุกคนเอ้ยถึงตำรวจกักมื้อนี้ สี่เทื่อ
ตำรวจด่านโบก4เทื่อเนาะพี่น้องพอ4ด่านกับ4เทื่อเพิ่นโบกเนาะ
บ่สุขคือผ่านทุกร้าน
ก็เพราะ หนังสือรถเฮาขาดพี่น้องเพิ่นก็ได้ปรับใหม่ไปพี่น้องตามกฎระเบียบนั่นแหละ หนังสือรถ หมดอายุบ่ได้ไปต่อช่วง3ปี
ปี
3ปีสิเข้า4 ปีแหละ
เดือนหน้าปีที่สี่
ก็เพิ่นปรับไปแล้วก็ให้เพิ่นเขียนใบสั่งให้เขียนอันนั้นให้เนาะ เพราะว่าใส่ใน ด่านข้างหน้าพี่น้องเพื่อว่าสิบ่ได้เสียหลายต่อเนาะ ก็เอาใบที่เพิ่นปรับไปยื่นด่านใดก่อนโบกก็เฮาก็ยื่นไปพี่น้องก็บ่ได้เสีย มื้อนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นแหละเวียงไชหรือว่าหลักซาวเนาะพี่น้อง ฮอดบ่ฮอดก็บ่รู้จักคือกันเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมมันขึ้นประมาณ7ชั่วโมงเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวจริงก็ถ้าว่าขับรถไปเรื่อยๆก็สิประมาณอยู่ประมาณ8ชั่วโมง แต่ว่าถ้าว่าบ่ฮอดเฮาก็สิพักสินอนนำทางพี่น้องเมืองใดที่บ้านใดเมืองใดที่น่าสนใจน่าพักแหน่เฮาก็สิพักเนาะพี่น้อง เฮาสิบ่เดินทางกลางคืนคือเก่า มุ่งหน้ากลับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปกลับ
เรียบร้อยแล้ว
ยังบ่จบเทื่อดอกพี่น้องเพราะว่าในทริปนี้เนี่ยบ่ครบ18ได้แต่14ยัง4แขวงภาคใต้ยังบ่ทันได้ไปเก็บเนาะกลับไปจังสิ แม่น กลับไปจังสิไปเลาะ เก็บใหม่เนาะ4แขวงภาคใต้เพราะว่าทริปมันบ่ได้ร่วมกันเด้แต่ว่าเฮาไปแล้วแต่ว่ามันบ่ได้ร่วมหั้นนะ ก็คือยัง4แขวงภาคใต้ยังปากเซจำปาสักนี่แหละ จำปาสักสาละวันอัตตปือเซกองเนาะพี่น้องเนาะ4แขวงภาคใต้ เฮาสิตั้งทริปใหม่กลับไปฮอดบ้านพักผ่อนจักมื้อสองมื้อจัง
ก็คือสิบ่มาปีใหม่สิติ
ฮะ
ก็สิบ่ได้มาปีใหม่สิ
อ๋อ
ก็ไปพักผ่อน
มาเก็บหลาย14แล้วก็กลับไปเฮาก็ เริ่ม ออกทั่วอีก4แขวงภาคใต้เนาะพี่น้อง ก็ให้มันครบนะให้มันขึ้นในแผนที่เพราะว่าแผนที่ฮะ ในแผนที่Google Map มันขึ้นแค่14แขวงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจำปาสักปากเซ เซกองอัตตปือสาละวันนี่ยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นรวมทริปนะ เอาไว้ไปเก็บใหม่อีกเทื่อพี่น้อง โอเคมา ลุยพี่น้องประมาณ รวมๆแล้ว300กว่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเดินทางมาได้ ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยก็สิยังเหลืออยู่200ปลายพี่น้อง270 80นี่ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ Let's go.
เออเขายิงเขาเฮ้ย มาครับเด้อ
โอ้ ทุกคนข้างได้ละ ยอดลงอีกเนาะ
ลงก็ได้ติ
มันเป็นระบบจัก โดยจะมอง
น้ำต้มนี่บ่เอาก็ได้อีก
กัดก้น
หึ
กัดก้น
โอ้เอาแล้ว อันนี้เห็น
บ่จับโอ้
อันนี้เห็นบ่ เอานี่
แต่ว่าบ่จับ
เอาออกมา
คือ มันขี้กินบ่ได้อันนี้มันสิปลิวใส่ตาใส่ตา
อันนี้นี่ทิมนี่เอาแต่อันนี้กินแต่อันนี้ เทโลดเอาบ่เทโลด
อู้ มันยากแท้
หิวข้าวหิวข้าว
พูดจ้ะ
บ่อันนั้น
บ่อีสังน่ะ กินกิน ฮะกิน มันต้องพูดจอดอยู่โฮมกินก่อนอันนี้มัน บ่ได้ปั่นอันนั้นกินได้นี่
ขับไปโลดแล้ว ไปสิกินให้เขาไป
จะพัวบ่ได้โอ้โห
พัวไผแหละ
มักยากนี่เฮ้ยจ้ะ
พัวไผเว้าเบิ่ง
จักจะสร้างอันนี้
เว้าเบิ่งพัวไผ พัวไผเนาะ
ช่าง
สร้างเฮ้
ยามหมูกินบ่กิน
ย ยำเล็กแม่น
โอ้ มักยากลอกก็เพื่อ
กินจะได้กินแต่เช้าแต่เช้าไผสิไปอยาก
ก็บ่แอบกินบ่ฮัดกินมันแนว
ว้ายังสิไปให้แอบให้ฮัดอีกพี่น้อง
โอ้ มาจังซี่แล้วมันยุ่งมันยากก็เห็นบ่ จอดได้แวะเสียเวลาอีก
โอ้นบ่ต้องจอดบ่ต้องแวะนี่ว่า พัวผู้ใดก็
ซี่ออกนี่
บ่ มาลัด พัวไผ ค่อยๆนี่แหละ เอาไปเรื่อยๆไปพี่น้องเดินทางเนาะตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อน อาจืดอาจืด
อีกแล้ว น้ำมาได้ไหนเนี่ย
เอาล้างรถ
ถ้าไปจอดด่างบ่
มีเวลาไหม
<laughs> โอ้น้ำมันระบายน้ำบ่ทันทุกคน มันขึ้นมาแต่หัวพี่น้อง โอ้ โอ้ยหนักหัวมันแห้งมาก เออน้ำหวยอะไร
ขึ้นมาแล้ว ใส่เบ็ดนี่เรื่อยไม่ใช่ว่าอยู่นี่มันต่ำ โอ้ น้ำห้วยบักใหญ่เลย
อ้าวหวยง่อยอยู่นี่โตอยู่ โตไปถูก
อยู่ ต้นอ้วน
หาร้ายเนาะอยู่นี่เนาะ
ใส่สมบูรณ์นี่ ก็คือชื่อนั่นแหละมันสมบูรณ์
ใช้สมบูรณ์ แต่ก่อนจะเป็นเรื่องเขาถึงการเฮ็ดขึ้นใหม่ดิ แต่ว่าที่นี่เฮ็ดแข็งหรือว่าเฮ็ดแข็งนคร
นี่เติมแข้งใส่สมบูรณ์เขา แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเป็นแขวงที่บ่ใหญ่ปานใด
เออ เป็นเรื่องที่ก่อน
แต่ว่าก็อุดมสมบูรณ์
โอ้โห
ภูผาป่าดงอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นี่เห็นบ่
เขาทำเป็น
ต่อพี่น้อง บ้านน้ำ ฮง บ้านน้ำฮงเนาะเมืองอิหยังเกาะมันเขียนใช่ไหม
เวียงทอง
ฮะ
เมืองเวียงทอง
บ่แม่นเมืองเวียงทอง จักเมืองอิหยังแหละเมืองปะ
น่าจะจอมทองกันเหมือนเวียงทอง
เมืองเวียงทองอ่ะบ่อนเฮาสิไปพักมื้อนี้ยังอีกประมาณ 60-70
ว่าเขาคือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเวียงทอง
เออก็หั่นแหละเขตเมืองเวียงทองแต่อันนี้มันเป็นอันนั้น จักสิว่าหยังวะ มันเขียนใส่ในหั้น คักเว้ย หมู่บ้านนี่งามแฮงพี่น้อง อยู่กับภูกับผาจังซี่เนาะ ธรรมชาติพี่น้องทางนี้จังแบบ อยู่กับธรรมชาติอีหลีหรอเนาะ
อย่างเนาะ
โอ้โหเก็บใบตองกล้วยเลยเตรียมเลย ตากไว้เลย เตรียมสิห่อข้าวเลยพี่น้อง มีแต่ภูผาป่าดงพี่น้องเอ้ยม่วนแห่งบ้านเขา เนาะ แบบบรรยากาศมันก็ได้เนาะ
เดี๋ยว
เออ อยู่สบายๆบ่ต้องมีการแข่งขันหยังหากินหาอยากตามธรรมชาติ มันเป็นแบบเป็นเพียงแบบต่ำๆเนาะแนมเบิ่งไปจักเป็นจั่งใดเนาะ คักแฮงอีหลีอยู่ตัวตีนภูเลยพี่น้อง
เวลาแบบเด็กหนักแล้วคือ
ດ່ານນ້ຳພ້າວ ດ່ານນ້ຳພ້າວຄືຫຍັງ ໄປຫວຽດບໍ່? ດ່ານອີ່ຫຍັງ? ດ່ານລະຫວ່າງປະເທດນີ້ບໍ່? ງງ. ດ່ານຫຼັກກິໂລ. ໄປຕໍ່ ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວແຫຼະ ໃກ້ຊິເປັນຂອງເຮົາແລ້ວແຫຼະມື້ນີ້.
ຊິໄດ້ພັກຜ່ອນແລ້ວ.
ເອົາໄປຮອດພີ່ນ້ອງເນາະ ຄຳແສງຢາກໄປຕັດຜົມອີກ.
ຮອດ
ຮອດແລ້ວ ຮອດວັດຈອມທອງ ບ້ານຈອມທອງ.
ອັນນີ້ເປັນເມືອງ
ບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເມືອງ.
ຖາມຫຍັງ?
ບ້ານຈອມທອງພີ່ນ້ອງ ທາງເດີ ມີແຕ່ພູເຂົາຫີນປູນ ເພາະວ່າເຂດທາງໄຊສົມບູນເນາະ ຄືວ່າຄຳມ່ວນນີ້ມັນຈະເປັນຄ້າຍໆແບບ ສ່ວນຫຼາຍຈະມີແຕ່ເຂົາຫີນປູນ ເຂົາຫີນປູນ ມີແຕ່ເຂົາເປັນພູເປັນຫີນ. ບ້ານຂອງເຂົາ ສ່ວນຫຼາຍຈະບໍ່ຄ່ອຍມີທົ່ງນາ ບໍ່ມີນາໃຫ້ເຮັດເນາະ ເຂົາຈະເຮັດແຕ່ນຳ ເຂົາຈະປູກເຂົ້າແຕ່ນຳພູເຂົາພີ່ນ້ອງ ປູກແຕ່ນຳສັນພູສັນ. ໜ້າຈະອີກປະມານ 20 ກວ່າກິໂລເນາະ ຮອດເມືອງວຽງທອງ. ເມືອງວຽງທອງ ຖ້າໄປຕໍ່ ຖ້າໄປຫຼັກ 20 ກໍ 118 ກິໂລ 118 ກິໂລໄປຫຼັກ 20 ເມືອງວຽງທອງ 20 ປາຍກິໂລ. ຖ້າວ່າທັນກໍຍາວເລີຍ ຮອດວຽງທອງພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ຊ້າແທ້.
ອາກາດວ່າລາວຊິນອນນີ້ ລາວຈຶ່ງຂີ່ຊ້າ. ມັນໄດ້ແມ່ນປ້າຍຫຍັງ ປ້າຍເມືອງ ປ້າຍໂຮງຮຽນ.
ມາເບິ່ງວ່າບ້ານ
ປ້າຍໂຮງຮຽນ ບ້ານລາຊະເມືອງ.
ເມືອງວຽງທອງ.
ສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ.
ເມືອງວຽງທອງເນາະ ເປັນແຂວງບໍລິຄຳໄຊພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຕໍ່ ອີກບໍ່ດົນ ອາດຈະຮອດແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ. ຈັກໂມງແລ້ວຕອນນີ້ ເຫັນຢູ່ບໍ່? 3 ໂມງເຄິ່ງ.
ລົດດັບທຸກຄົນ.
ໂອ້ ໄຟມັນຕິດ.
ປ້າ ມາເດໄປນີ້ ນີ້ຈິກະ
ທາງຍາກແນ່ມັນເລະ.
ເອີ ໂອ້ ຄືເປັນດຳໆຊັ້ນນະ.
ທາງຍາກ.
ຄິດວ່າຕອຍ ລົດຕິດເມື່ອກີ້ນີ້ທຸກຄົນ.
ໂອ້ ໃສ່ລົດຫຼາຍໆ ລົດຕິດຫຼາຍເດ້.
ໃຫຍ່ລະຂານີ້ ມັນເປັນມົນຄືອັນນັ້ນ ຖອດແປ້ງ.
ມັນເລີຍຂະໜາດເສັ້ນທາງນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ທ່ຽວຫຼາຍເດ້ ເພາະວ່າໄປ ທາງໄປມັນມີສອງທາງ ໄປໄດ້ສອງທາງ.
ມັນຈະໄປທາງປາກຊັນເນາະ.
ອັນນີ້ໄປທາງປາກຊັນ.
ຈະເຫັນລົດອັນນີ້ເດ້ ແຕ່ວ່າລົດອັນນັ້ນ ແທ້ລົດໄຖ ລົດໄຖທາງນີ້ເຂົາຈະເປັນແບບນີ້.
ລົດນຳທ່ຽວ ລົດນຳ
ທີ່ຢູ່ວັງວຽງຫັ້ນເນາະ.
ລຸຍ ເອີ.
ໂອ້ຍ ລົດ ລົດຕຳກັນບໍ່?
ມາແນມມາທາງນີ້ ເຂົ້າເຂດເມືອງອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວຽງທອງແລ້ວເນາະ. ດຽວຈັກໜ່ອຍຮອດ ຍັງໄປອີກນິດດຽວ ອີກບໍ່ກີ່ໂລກໍຮອດ.
ໂອ້ ໄປແລ້ວ.
ງົວຢູ່ພີ້ມີແຕ່ງົວອັນນີ້ເນາະ.
ຂາຍງົວອັນນີ້ຄືຟັງທາງເນາະ ເນາະ.
ຊົນບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ກ່ອນຈະໄປ
ຊົນບໍ່ ຫຼືວ່າຂາຍງົວ? <laughs> ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວສຸກເຫັນຢູ່ບໍ່ທາງຫຼັງ?
ຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຊິຫຼັບແລ້ວ ເຄາະຫຼັງປົກປົກປົກກະໂດດ ຊິຫຼັບແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ຕອດເງົາເຈົ້າຂອງແຕ່ດົນໆ. ເອີ ກະແວ່ນລົງ ແໝ ມາສະຫວັນຊິຕີຕາ. ເອີ ໄປພີ່ນ້ອງ ຮອດເມືອງບ້ານເມືອງເຂົາແລ້ວ. ຜູ້ຍິງບໍ່ ຫຼືຜູ້ຊາຍ? ຜູ້ຊາຍເນາະ ຄົນຂັບ. ຫຍັງນະ ເຂົາໃສ່ເບັດບໍ່? ຕຶກເບັດນະ ອັນນີ້ ຄັກໆໆໆ ພີ່ນ້ອງ ໄປ.